ทำไมมันเล่นนิดเดียวอ่ะ ฮะ ทำไมมันเล่นนิดเดียวอ่ะ ซ่า ซ่า นี่ ดูเต่า อาหารอยู่ในบ้านพ่อไปบ้านแล้วไปกินในบ้านลูก ปล่อยเต่ากัน ไปเต่าเอาบุญตัวแบนๆ จะไปไหมเนี่ย ไม่อยากให้มันไปข้างนอก กลัวไปเจอคนกินมัน ยังไงจะไปไม่ไป ไปไม่ไปเห็นน้ำแล้วอ้าว โผล่มาดูแล้ว โผล่มาดูแล้ว ดูทำเลกัน โผล่มายาวอีกหน่อยคอยาวอีกหน่อย อยู่ในนี้ลูกอย่าออกไปข้างนอก อันตรายมนุษย์ขี้เหม็นน่ะ เห็นเนื้อคนอื่นเขา เพียงมื้อเดียวคือเป็นความอร่อยเพียงมื้อเดียว มันใจดำ ไปไม่ไป อยู่ในนี้เนี่ยในนี้มีอาหารกินเยอะแยะ ระวังคนอื่นไม่ใช่ใจดีเหมือนพ่อนาลูกนา ไปแล้วไปจริงแล้วไปจริงแล้ว โผล่หัวมาดูอีก ยังโผล่หัวมาแอบมองอีก นะโผล่หัวมาแอบมองอีก ซ่า ซ่า ส่งพี่ลงน้ำเหรอ ซ่าบอกตัวอะไรก็ไม่รู้ น่าเกลียดมากเลยอ่ะ นั่นนั่นนั่น ตัวอะไรไม่รู้พ่อ น่าเกลียดมากเลย ไปเลย อยู่บ้านเรา ออกนอกอันตราย